Yeah กูเด็กอีสานที่มา trap ที่เมืองนอก I don't give a fuck กับพวกคนที่จอมปลอมกูจากบ้านมาไกล I can turn around กลับบ้านเกิดกูที่อยู่ใน Baby let's keep going Fuck ให้ everything นามสกุลกู Uan กูจะ run อยู่ใน trap like a lil Baby แค่กูพูดความจริงมึงมองกูแปลกกูไม่ได้ที่จะแค่งั้นก็เรื่องของพ่อมึงดิพวกกูยังไหลกูไม่คิดที่จะ stop อะดิ Now กู on fire กูไม่อยากที่จะพออะดิเพลงกูมัน drug to the top never back to the stop ให้มึงฟังไว้ดีๆกู fuck ให้กับเรื่อง everything ที่มันอยู่ในปีนี้ปี 2024 เห็นมึงว่าเพลงกู tune พูดถึงเพลงกูเป็นทูนแต่มันไม่ได้เป็นนักหัวของพ่อมึงนี่ Baby that beat I'm go crazy บางคนมองว่ากูนั้นยังไม่โต Fuck พวกส้นตีนอยากมีซีนแต่ก็ได้แค่มโนชีวิตมึงเทียบกับกูคงไม่ได้ห่างไปโลปล่อยให้ feel กูมัน hot and the flow like snow Pussy boy in my mind กูก็คิดอยากจะ go บอกตัวเอง I'm the man I can go with solo กูจะเป็น number one จากพวกมึงที่ยังโง่ได้แค่ talk shit ไม่แค่เรื่องของมึงไอ้พวกโง่เด็กบ้านนอก from อีสานนั้นมันเดือด go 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 อยู่ในเกมมา4 ปีแต่กูยังนี่จะโชว์ให้มึงถนัดแล้วก็จะนอนอยู่ในโลกกูออกมาจากอีสานเพราะมันฮ้อนเกินไปนะไอสัตว์พวกไม่ชอบกูอยากจะ back door กูนะไอสัตว์ตัวเป็นควายสัตว์ทำตัวยังแก่แดดกูก็อยากที่จะ fuck ให้กับคนประเภทนี้นะไอสัตว์มึงกับกูมันต่างกันคนละ way นะไอสัตว์กูไม่คิดได้กรอบกูอยากจะมีอิสระใช้เวลาอยู่กับใจตัวกูเองจนเพลงกูมันล่องลอยไปข้างบนอวกาศแล้วไอสัตว์ถ้าเกิดว่ากูจะโบกูไม่คิดจะยอมแพ้เรื่องชีวิตที่เผชิญหน้าแหล่งนี้นะไอสัตว์ What the fuck are you say กูไม่สนเรื่องพวกมึงกูสนแค่มันนี้ที่มันเป็นปึกและกะลากูไว้ใจใครไม่ได้อีกต่อไปแล้วไอสัตว์บางคนพูดมันดูดีแต่มันปลอมนะไอสัตว์ให้มึงจำไว้กูเป็นเด็กอุดรและฟอร์มกูมันยังฮอตกว่าพวกมึงที่ยัง on อยู่บนโลกใบนี้นะไอสัตว์ Yeah SOFAMNA
Storm.